Alpha.
โหคำมันยิ่งใหญ่มากเลยนะ Underwater Cinematographer อย่างเงี้ย สมัยหนึ่งอะครับผู้เขียนบทคนไทยอะพยายามเลี่ยงไม่เขียนบทใต้น้ำเพราะ production มันทำยากมาก พระเอกถูกยิงแทนที่จะต้องตกน้ำไม่ตกเกาะต้นไม้ทัน บนบกกับวิดีโอใต้น้ำใช่ไหมครับ คนละแขนงเลยครับ ใช้ setting กล้องคนละแบบ ใช้ความรู้คนละแบบ ใต้น้ำต้องดำน้ำดีดีโคตร <laughs> ดีมากๆ แล้วก็รู้เรื่องภาพด้วย เคลื่อนยังไงให้มันนิ่ง คุณไม่มี Steadicam อ่ะ คุณไม่มี dolly อ่ะ คุณไม่มี jib crane ไม่มีอะไรสักอย่างใต้น้ำอ่ะ คุณจะ tilt คุณจะ down คุณจะ pan คุณจะทำยังไงทำไงให้มันนิ่งอ่ะ10กว่ากิโลอ่ะ การดำน้ำมีระดับไนโตรเจนเข้าไปในเลือดอีก ทำงานบนบกอะครับทำได้ทั้งวันอ่ะ ไม่เสร็จต่อ OT งานใต้น้ำสามัญชนคนธรรมดาให้ต่อให้เป็นนักแสดงอาชีพอะครับ ก็จะกั้นหายใจกันได้กี่วิอ่ะ เรากำลังทำงานกันในระดับวินาทีอ่ะ คุยกันได้ไหมคุยกันไม่ได้อีก ใต้น้ำพูดกันไม่ได้อีก ทันทีที่นักแสดงกั้นหายใจอ่ะ staff ผมที่มีเครื่องช่วยหายใจใต้น้ำอ่ะกั้นหายใจตามนะ เพราะเขาบอกว่าถ้าเขาหมดไอ้นั่นหมดก่อนเขาแล้ว คุณกั้นหายใจแล้วพุ่งขึ้นผิวน้ำปอดคุณฉีกนะ อากาศมันมี pressure ครับ มันมีแรงดันใช่ไหมถ่ายไปด้วยอ่ะต้องไปดูว่ามันจะมีคนตายไหมอ่ะคนจะมี safe 2คนครับ จะมีคนปล่อยกับคนรับท้ายซีน เพื่อเอาอากาศยัดเข้าปากอ่ะ มันสุดๆเลยครับ คือจริงๆ ถ้าเราไม่ใช่เป็นครูสอนดำน้ำนะ ผมว่าผมรับ pressure ขนาดนี้ไม่ได้อะจะตกลงกับผู้จัดหลายคนมากเลยอะผมขอนักแสดง safe ก่อนนะ ผมไม่เอาภาพเป็นหลักได้ไหม ถ้ารับเงื่อนไขผมได้ผมทำงานให้ ผมก็ต้องห่วงเขาไหมอะแล้วเดชยาย่าพี่หมากเป็นอะไรไป พี่คิมเป็นอะไรไปอะใต้น้ำอะครับในสายตาคนปกติมองไม่เห็นนะครับ ที่คุณเห็นในละครอะว่านักแสดงมองเห็นกันน่ะส่งอารมณ์กันได้เล่นเขามองไม่เห็นนะ การมองเห็นใต้น้ำคือ out focus ครับ หลักการของฟิสิกส์คือเมื่อไหร่ที่ของเหลวสัมผัสความโค้งของดวงตามนุษย์คุณจะโฟกัสไม่ได้ ส่งอารมณ์มา <laughs> ส่งอะไรมา นั่นคือความเก่งมากของนักแสดงครับ ไม่สามารถที่จะมีผู้ช่วยกล้อง 2 กล้อง 3 มาช่วย follow focus หรือมาทำอะไรทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นกล้องอะไรอะที่มัน operate คนเดียวได้ ตากล้องต้องทรงตัวถ่ายด้วย ไปล้วงเอาช็อตที่ไม่ควรจะถ่ายได้แล้วด้วย สั่งงานก็ไม่ให้ผู้กำกับด้วยอะก่อนหน้า FX6 เนี่ยผมทำให้กล้อง Sony VG 20แล้วเรา Amazing ตัวไอตัวนี้มาก เสร็จปั๊บ ตัวที่เราสร้างเองใช่ไหมครับ Sony PXW Z150 ยาวมาถึงวันนี้เลยครับ มันก็เกิดศรัทธาเกิดความมั่นใจว่า เฮ้ย ถ้าจะลงใต้น้ำเอากล้อง Sony เหอะ อย่าไปเอากล้องยี่ห้ออื่นเลย ผมเอากล้อง Sony FX6 ก่อน เพราะว่าเราเชื่อในอัลกอริทึมมาละ 2 เราจะสร้าง housing ไป control มันได้ไหม โลกนี้มี zoom camera แล้วครับ <laughs> เขาให้เอาบัตรประชาชนไปวาง แล้วไม่เอากล้องมาดูกัน เพื่อว่าผมจะมากำหนดว่าผมทำปุ่มกดมันได้ไหม ตัวนี้ผมเข้าลึกถึงทุกเมนูของมันเลยครับ อันนี้เราทำปุ่ม 1 ปุ่มเพื่อเหวี่ยงเตะได้ 2 ปุ่มเลยครับ ไอ้เรื่องข้างในผมไม่ test แล้ว ผมไว้ใจมันมาตั้งแต่ Z150 แล้ว แล้วกล้องรุ่น Pro หลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยที่มี housing มารอใช่ไหมคำถามใช่ไหมครับทำไมผมไม่เอาไปซื้อสำเร็จรูปมาทำไมผมจะต้องทะลึ่งไปสร้าง housing ไอ้ในกล้องที่มันไม่มีเพราะไอ้กล้องที่มันมี housing อ่ะผมไม่ happy มันง่ายตอนซื้อเอาเงินไปจ่ายแล้วมันได้ของเลยครับมันง่ายแต่พอเอามาถึงแล้วเนี่ยมันทำงานให้เราไม่ได้ ที่ผมกล้าพูดคำนี้นะเพราะผมใช้กล้องทุกยี่ห้อเลยผมลองหมดแล้วมันไม่รอดไง พูดได้นะ ผมไม่ใช่แฟนคลับโซนี่เลยนะ เมื่อผมจ่ายเงินซื้อ <laughs> ผมจ่ายเงินซื้อมาสร้างเอง คือกล้องที่เราเลือกมาทำงานใต้น้ำอ่ะมันจะต้องอยู่บนแพลตฟอร์มที่ค่ายต่างๆ ในฮอลลีวูดในNetflix หรือพวกนี้เขาพิสูจแล้วว่าคุณภาพมัน on air ระดับโลกได้ เราเลือกกล้องใต้น้ำเนี่ยเราดู white balance ก่อนเนาะผมฝากไปถึงวิศวกรโซนี่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ถ้าคุณดูอยู่คุณมาถูกทางแล้ว ในสระที่เป็นผ้าดำที่คุมแสง ambient ทั้งหมดมาเล่าเป็นกลางวันก็ได้เล่าเป็นกลางคืนก็ได้ ฟิสิกส์ของการดำน้ำลึกอะครับแสงที่เดินทางมายังในอากาศอะเป็นแสงขาว คุณจะต้องย้อม red filter ต่อเมื่อคุณดำน้ำลึกเกิน 4.5 เมตร มาหลอกเซ็นเซอร์ของกล้องโซนี่อะเขาแก้อัลกอริทึมส่วนของ Color Space ให้แล้วด้วย automatic ที่มาใน white balance เลย perfect เลยผมลืม red filter ไปกับกล้องโซนี่เลยรสนิยมพุ่มกลับมาเลย พี่เล่าเป็นกี่โมงตี 1:05ไหม เอาบนบกเลยยังเถียงกันจะเป็นจะตายเลยอ่ะไอ้กล้องยี่ห้อนี้ skin tone ดีกล้องยี่ห้อนี้ skin tone ไม่ดี อันนี้กำลังพูดถึงความหนาแน่นของน้ำแล้ว absorption ของแดงที่หายไปอ่ะแล้วอีโซนี่ทำ skin tone ถูกต้องใต้น้ำได้อ่ะผ่านอัลกอริทึมของเขาอ่ะมันทำได้ไงอ่ะผมยังงงอยู่เลยเนี่ย โซนี่อ่ะ slow มันเทพ การ slow ได้แล้ว slow ได้เนียนอ่ะมันช่วยนักแสดงแบบมหาศาลเลยนะครับ ใน VG 20อ่ะมัน slow ไม่ได้ แล้วเรามีปัญหาว่าฟุตเราไม่พอ แทนที่เขาจะต้องกั้นหายใจเล่นกี่รอบอ่ะคำว่าถ่ายเผื่อคือนักแสดงตายนะ4 ทุ่ม5 ทุ่มดำน้ำกันอยู่ทั้งวันแล้วไนโตรเจนเบลอแล้วอ่ะ งานละครไทยไม่มี post production มันต้องเอาจบเอาไปตัดต่อแล้ว on air ได้เลย มันจบหลังกล้องมันต้องจบที่ ITU 709 ในตอน Z150 ไอตัวเนี้ยยังไม่ทันได้ถึง test ถึง 709 เลย ไป test แค่ S Tone อ่ะมันเจ๋งกว่า 709 ของตัวเก่าละ ในน้ำอ่ะมันมีความหนาแน่นสูงกว่าอากาศเยอะมาก ทันทีที่นักแสดงเขากระโดดอ่ะตุ้มลงมามันจะมีกล้องไหนทันอ่ะมันต้อง hold focus ไปล็อกตรงนั้นไว้ก่อน ปุ่ม hold focus นะครับมันย้ายจากเลนส์มาไว้ที่ custom start ด้วย manual บล็อกจุดที่นักแสดงกระโดด ทันทีที่เขาตกน้ำมาปั๊บตูมผมปล่อยปลดโฮออกให้เข้าสู่ auto ได้เลย แล้วปล่อย auto ยาวได้เลยครับเพราะอันนี้โซนี่เขาทำงานถนัดเขาอยู่แล้ว ความร้อนครับพอเรา record 4K เราคุยกันถึง slow ใช่ไหมครับ กินทรัพยากรโคตรๆไม่เคยมีปัญหาเลยครับ นักแสดงกำลังมาแล้ว นักแสดงกำลังมาแล้วโหลดการ์ดครับโหลดการ์ดครับแบตหมดครับ เวลาคือหัวใจของการทำงานใต้น้ำเลยครับถ้าอยู่ใน housing อย่างเงี้ยมันถ่ายเทความร้อนทันไหมอ่ะจริง ๆ มันยากกว่าบนบกนะ บนบกนี่คุณมีอากาศที่มีความหนาแน่นระดับ 1 ATM อ่ะ มันสนุกครับแล้วมันได้ใช้ความรู้ดีกว่า มันได้ใช้ประสบการณ์ ผมผ่านความเป็นความตายในชีวิตมาเยอะนะครับแล้วอยู่ยังไงให้มีความสุขไอ้นี่มันก็มีความสุขไง เราได้เอาประสบการณ์ความเป็นครูเราอะไป safety นักแสดงเขา ผมก็ยังไม่รู้ว่าเดี๋ยววันหนึ่งถ้ามันมีกล้องตัวอื่นที่เทพกว่านี้ผมก็จะเปลี่ยนใจจากโซนี่ไปหานะ แต่ตอนนี้ผมยังหาไม่เจอ